ครับสวัสดีเช้าวันวันพุธเนาะ วันพุธที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาระยองกับอีกหนึ่งคันนะครับ Honda Honda Civic ตาโต คันนี้เจ้าของรถบอกเพิ่งถ่ายน้ำมันเกียร์มาใช่ไหมไม่นาน
ครับ
เพิ่งถ่ายมาไม่นานเนาะ
ไม่นานครับ
วิ่งได้กี่กิโลเอาใกล้ๆปากหน่อย วิ่งได้กี่กิโลถ่ายมา
ประมาณประมาณสัก ห้าสิบโลได้ฮะ
ห้าสิบโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเกียร์นะครับน้ำเกียร์เพิ่งถ่ายมาห้าสิบโลนะ เป็นโคลน นี่นะมันเกียร์เป็นโคลนนะนะแล้วเดี๋ยวจะฟอกทำการฟอกเกียร์ให้โดยใช้สาร สารล้างเกียร์นะไอ้ขวด สีเขียวขวดหนึ่งแล้วก็สารเคลือบเกียร์ขวดหนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตัวนี้ฟอกเกียร์ให้ก่อน เราจะดูหลอดสองหลอดนี้นะครับ เดี๋ยวก็เวลาฟอกเนี่ยดูว่ามันดำดำมันต่างกันยังไงแล้วก็ให้สีมันเปลี่ยนใสขึ้นใสขึ้นแล้วเราถึงจะ ใช้น้ำมันเกียร์ใหม่ ดันน้ำมันเกียร์เก่าออกให้หมดแล้วก็เติมสารเคลือบเพื่อลดการกระตุก ของเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ถ้าเป็นโคลนแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าในห้องเกียร์นั้นร้อนมากเนื่องจากน้ำมันระบายความร้อนไม่ดี มันทำให้โอลิงแข็ง แล้วก็ปิดน้ำมันไม่อยู่ เกิดการกระตุกเวลาเวลาเข้าเกียร์นะมันจะกระตุกปึ๊กปึ๊กปึ๊กตรงนี้เขาเรียกว่าเกียร์กระตุก เพราะฉะนั้นเราแก้ที่ต้นเหตุก่อนตอนนี้เราต้องล้างระบบเกียร์ให้สะอาดแล้วก็ ใช้น้ำมันใหม่ดันมันเก่าออกให้หมด แล้วก็เติมสารเคลือบไปเราออกไปวิ่ง บอกได้เลยว่าจะนิ่มนวล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ก่อนจะฟอกเกียร์ต้องดูด้วยนะครับว่าเกียร์วืดหรือเปล่าถ้าเกียร์วืดไปแล้วห้ามฟอกนะครับถ้าฟอกเสร็จเกียร์ไม่ไปเลย เพราะโคลนมันออกไปหมด เกียร์จะไม่จับนะฮะ อ้าวนี่ก็คืออีกหนึ่งความรู้นะครับว่าน้ำมันเกียร์ดำขนาดนี้เกิดความร้อนสูงในห้องเกียร์ เพราะฉะนั้นโอลิงทุกอย่างจะแข็งตัวหมดเพราะร้อนเกินนะครับ เรารักษาให้ถูกต้องแล้วเกียร์จะไม่นอกใจเราไงจะอยู่กับเราตลอด ต่อไปเกียร์ลูกนี้จะไม่นอกใจคุณพี่แล้วจะอยู่กับพี่อีกยาวนาน
ครับ
อ่าครับ ตั้งแต่ซ่อมเกียร์มาแล้วครั้งหนึ่งถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็เพิ่งถ่ายน้ำมันเกียร์มา
ประมาณสักห้าสิบโลได้
ห้าสิบกิโล
ครับ
น้ำมันเก่าสองส่วนน้ำมันใหม่หนึ่งส่วน ที่พี่ถ่ายนะถ่ายแบบธรรมดาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ต้องเป็นโคลน นะ ในเมื่อเป็นโคลนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้ระบบแบบนี้นะ เราต้องฟอกให้มันสะอาดเพื่อละลายสนิมละลายเขม่าละลายเมือกละลาย สิ่งสกปรกในเกียร์ให้มันสะอาดก่อนเพราะมันจะผ่านแล้วก็จะมีกองลูกหนึ่งมันจะกองไว้เนี่ย เอากล้องมาเนี้ย นี่คือ กองเกียร์นะครับ เราต้องเอาระบบน้ำมันเกียร์ที่สกปรกอ่ะมากองใส่ตัวนี้ก่อน กองสิ่งสกปรกใส่กองตัวนี้ แล้วเราถึงจะพัดชิ่งให้นะครับ น้ำมันเกียร์ทำไมเราถึงแนะนำให้ใช้สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นระบายความร้อนได้ดีกว่าลดการสึกหรอได้ดีกว่า นะครับ ลิตรหนึ่งไม่กี่ร้อยเองมันไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ก็คือสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราใช้น้ำมันเกียร์สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดการสึกหรอของระบบเกียร์ เกียร์จะเข้านิ่มนวลแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่า นะครับ เราเรา เลือกของที่ใช้มันเหมาะสมกับรถเรานะดีที่สุด นะฮะ พี่ไปซื้อมาลิตรหนึ่งเป็นพันมันก็ พอๆกันหมดกับลิตรไม่กี่ร้อยบาท เนี่ยนี่ก็คือผมกล้ายืนยันได้เพราะว่า ทำไมถึงถูก ค่าโฆษณาทุกอย่างตัดออกหมดไม่ต้องโฆษณาเจ้าของรถก็เลยสบายกระเป๋าไป ถ้าเราไปซื้อลิตรเป็นพันจะไหวเหรอ
อืม
ใช่ไหม อ้าว
อันนี้ของของของพี่ใช่ไหม
ใช่ก็คือโรงงานซันซอยเนี่ยเราได้ตกลงกันว่าห้ามโกตัดค่าโฆษณาออกทั้งหมด ค่าเซลล์วิ่งอะไรไม่เอา ให้มันถูกลงมา
เดี๋ยวผมไปซื้อครับผมไปซื้อเองก็ราคานี้ หรือราคา
ก็ราคา ราคาเดียว
อืมราคาเดียว
นะครับ ใกล้ๆนี้วิ่งมาเดี๋ยวดูให้ สัตหีบแค่นี้สี่สิบกิโล
ครับ
นะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวคอยดูช่วง ช่วงหลังจากฟอกเสร็จเรียบร้อย การขับขี่ทดสอบภาคสนามเป็นอย่างไร เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
น้ำมันเกียร์ใหม่มันต้องแดง เดี๋ยวค่อยดูว่าพอมันเสร็จกระบวนการแล้วจะเป็นยังไง อ่า ที่เราแนะนำให้ให้ flushing เพราะ อ่าเราจะไม่บอกว่ามันมันแก้อาการได้โดยตรงแต่เราเห็นว่ามันไม่ปกติ อ่า อาการสะดุด แล้วเราตรวจพบว่าน้ำมันเกียร์มันเป็นโคลนอย่างเงี้ยก็ต้อง flushing มันให้กลับมาเป็นปกติ ครับ ครับท่านผู้ชมครับช่วงสายๆวันพฤหัส กับรถยนต์ Honda Civic ตาโตนะฮะ คันนี้เข้ามารับบริการ flushing น้ำมันเกียร์กับเรานะครับโดยอาการเกียร์ สะดุดนะครับ อตอนนี้อยู่ในช่วงออกมาทดสอบภาคสนามกับเจ้าของรถนะฮะ ถ้าเจ้าของรถแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมผมออสครับ
อ่ามาจากไหนครับ
มาจากสัตหีบครับ
ครับผมอยู่ใกล้ๆสาขาระยองนะฮะ สอบถามความรู้สึกนิดนึงครับขับขี่เป็นไงตอนนี้โอเคขึ้นไหม
รู้สึกว่าดีขึ้นครับ
อ่าดีขึ้นครับ
ดีขึ้นจากเก่า
ครับผม ก็วันนี้เข้ามาให้ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง flushing เกียร์ให้นะครับ เนื่องจากเราตรวจเช็ค แล้วพบว่าน้ำมันเกียร์ มันเป็นโคลนนะครับ ก็มีความหนืดเกินสเปคที่ควรจะเป็นก็ ดำเนินการฟอกเกียร์ให้ครับผม อยู่ในช่วงออกมาทดสอบภาคสนาม ก็ท่านใดที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันนะฮะเกียร์เกียร์ต่อไม่ smooth ก็ให้เข้ามาให้เราตรวจเช็คได้ครับผมที่สาขาระยองนะฮะ ก็ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สี่ ครับผม อ่าวันนี้ขอบคุณคุณน็อตด้วยครับผมที่เข้ามาใช้บริการใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์
ชมรมรวมช่างด้วยใจ รวมช่างทั่วไทยบริการครบครัน แก้ปัญหากันอย่างสร้างสรรค์ให้รถของท่าน หายป่วยทันใด กันเองในเรื่องราคาเพราะพวกเรามาพวกเรามาด้วยใจ มีปัญหาเรื่องรถเมื่อใด ให้คุณเรียกใช้ กันได้ทันทีชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา ชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา ชมรมรวมช่างทั่วไทยจะอยู่ที่ไหนเราพร้อมไปทุกที่ บริการคุณภาพดี อะไรก็มี ราคาถูกตัง ปัญหาจะหนักแค่ไหนได้โปรดเชื่อใจชมรมรวมช่าง เครื่องเสียเกียร์สะบัดคลักพังได้ลองสักครั้ง แล้วจะติดใจ ชมรมรวมช่างทั่วไทยจะอยู่ที่ไหนเราพร้อมไปทุกที่ บริการคุณภาพดี อะไรก็มี ราคาถูกตัง ปัญหาจะหนักแค่ไหนได้โปรดเชื่อใจชมรมรวมช่าง เครื่องเสียเกียร์สะบัดคลักพังได้ลองสักครั้ง แล้วจะติดใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา ชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา จะไปรักษาทันที แก้ชมรมรวมช่าง ขอบคุณครับ